สบายดีพี่น้องผู้พ่อกับช่องน้องมินนี่อีกแล้วพี่น้อง
รอตลาดถามพากันย่างน้ำล้างเราเซล
มื้อนี้มาเที่ยวตลาดปากซอง
ว่าดีพี่น้อง เดียวแล้ว
คือว่าไปตลาดของกินเลย พาหนูน้อยมาปากซองพี่น้อง เออลุงหนูน้อยประมาณนั้นเนาะลุงหนูน้อยพามาปากซอง ตลาดปิดพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มาเลยออกนอกพุ่นเลย
ของเราใช่
ของกินผมปะ พี่
สองสี่หกแปด
ย่างร้อย แปดคน
สบายดีพี่น้อง
สิบทั้งลุง
สบายดีแล้ว
สองลุง ป้าให้พ่ออุ้มอีกร้อย
เอาอยู่เสือ เป็น เสือแค่ย่างเด้อ มีได้เสือของคุณน้อง
กลุ่มกลุ่มของเขาย่างสุดซอยเลย
ยังเหรอ เสือมีตัวเจียวเจียว เอาละแม่นี่ ตกลงเฮาสิแห่พระเวทไปทางใด เออไม่เห็นมีร้อยชื่อแต่แม่
อาสุดงามเลยร้อย
สื่อในบ่แถวนี้ก็ดี
ร้อยบ่เอาบ่ลอย อ่า กระชื่อทำไม เอาก็ลืม สิไปหอดหมองประเดกมาได้เนาะ
บ้านภาษิน
มันคือตรงงามบ่ปะ เอาอยู่สิอยู่ลอย ห้องผู้น้อยก็มี
หึ หมักลายนี้
ห้องอยู่เด้หมองประเดกอัดดังเลยเด้อ ห้องหมองประเดกมาได้นี่
หนูน้อยเมนปลาแดกเสียดแล้วแหละมันสิเลาะได้อีบ่
แต่ละคน
เป็นตลาดสดพี่น้อง เพียงเลือกเอาไหมเพียง ให้หน่อยนะ
ปิ้งหาเอาคือกันบ่นี่กันนะ
เดี๋ยวได้ก็บอก เฮ้ย ไม่ใช่ไม่นะ
เอาตัวไหน
ได้ก็ต้อง
แล้วก่อนหา หาใคร อันนี้หาเอาอะ
จับมา สองมือจับสองมือ
อันนี้ดิ
จับดีๆเด้อ
เอา
อย่าจับอย่าจับเอาชิบ
หมักไหมบ่เอาบ่
ฮะ
สุก
กินได้ได้บ่เอาบ่
เข้ามาซื้อของกินให้หนูหน่อยพี่น้อง จากลุงสิ จากลุงเพิ่นไปทางใดล่ะ
สิไปทางไหนออกบ่
เจ้าเป็นอะไรกันป่า ห้องน้ำบ่ซ้อมไปหาห้องน้ำ
ยัง
เนี่ยจะไปหาห้องน้ำ
เอายังเอาไปนะ
เอาบ่ ตำปลา
เอาไปนะ
ใช่เฮ้ยปิ้งยังอยู่ใช่
นี่ยังไม่ไปกันนี่ ชีออกแล้วพอดี
เลาะตลาดฮอดบ่ทั่วบ่
ชีออกเลยผมป้าดิ
จักแล้วอันยัง
ไปไหน
เอาเอา นี่ไปยกนี่ ป้าออกมาเท่ากูบ่ เอาลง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  โอ้
อยู่ในผู้บ่อนเขานะ รถเขาจะมาส่งของอะไรพี่น้อง รถมาส่งของลงตลาด
มาไปให้ไอ้ไอ้มอดกินนะมา
พาน้องมอสไปซื้อหมักส้มย่างแล้วเลยครับ โอ้ย่างไวแท้ <laughs>
ปิ้งอายุ
เลือกมันนู่นนี่ เออเลือกเอารถทำ
ฮะ
โลเท่าไรมักสม สมน้อย
อายุ
เดี๋ยว อาสิเลือก เลือกเอาเลยก็เอามางามๆเลย ที่โบงามแท้ เลือกไหมครับ เลือกเอามางามๆนะ เลือกเอาหมากบัวซ้ำเด้อ
อืม
แพงแค่โลสิบแปด เลือกเอาหมากบ่ซ้ำนะเฮ้ย
นี่ ซับ
เลือกครับ เลือกเอาหมากบ่ซ้ำครับ ตลาดผักอันนี้เนาะของกินก็มี หอยก็มีพวกเจ้าเลือกหอย โลสิบแปดแพงจังเลย
มันโลละเพื่อน
ยัง บ่เอาแล้วนี่ บ่งาม สงสัยมันหึงพี่น้องเอ้ย มันเลยซ้ำ เดี๋ยวอาสิเลือก มันหึง ลงซอย <laughs> อ่ะ เป็นตัวเขาอีกว่าจะไปบุญ แม่เฒ่าเนี่ยครับ ขอทิ้งมือนะ โลสิบแปดเฮ้ย มักส้มมันก็เน่าเน่าโลสิบแปดนะ เฮาซื้อบนอื่นเฮาซื้อบนอื่นนะสิบห้าเนาะมึงอะไรฮะมึงพากูไปนะฮะ
บูเมนเอาไปเบิ่งให้นะจะว่า จะว่าไปเบิ่งให้หรือจะว่าไฟ
หากใครแต่มันบ่แม่นมักส้มลาวเฮ้ย โลสิบแปด
เน่าก็เน่า
เน่าก็เน่า
ถ้าเหม็นจะว่าบ่เอาจะว่าบ่เอาก็
กินได้ไหม ว่าเฮ้ยมันบ่มีหม้องเลือก
นี่เจ้าก็เอา
เด้อร้อยรถลุงนะมาก็แคท สิขึ้นรถแล้วพี่น้อง ขึ้นรถแล้ว แล่นแล้วพี่น้อง แล่นน้ำรถ <laughs> ลูกหมอมาแต่ซื้อตำ ตำป่าตำดง
จนได้แล่น้ำรด
จนแล่นน้ำรถ เมื่อไรพี่น้องมาเนี่ย จะไปใช้ต่อพี่น้องเอ้ย ถ้ามึงคลิปต่อไปรถ ไปใส่เบิ่ง เท่าไดเนาะนี่
ที่พัน
อืม สี่สิบบาทพี่น้อง ออกจากตลาดเลยพี่น้องเอ้ย จากลุงหนูหน่อยจะพาไปใส่ต่อถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเลยพี่น้อง เบิ่งสองเบิ่งข้างทางไปก่อนเด้อพี่น้อง บ่แม่นสองข้างทางได้ข้างทางเดียว ใช่ไหม ห้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตก หมู รถรถลัดทาง อันนี้บอลจักบอลอีหยังเขาเจ้า บอลเขาเจ้าทำงาน นั่งอยู่นอกสามคนพี่น้อง
สามคน
ทีมงานเมารถ <laughs> ทีมงานเมารถพี่น้อง นั่ง
ก็เลยได้นั่งอยู่นอก
ใช่แต่ว่าโบแดดปานใด มันมันคึม ลาเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อคลิปต่อไปจะสิไปใส่ต่อ ไปแล้ว